ครับวันนี้มาพบกับผม7 review Toy ครับ วันนี้เราจะมา review DX Shiftcar tridoron ครับ Shiftcar คันนี้ใช้แปลงร่างเป็น Kamen Rider Drive Type tridoron นั่นเองครับผม เนื้อหาของร่างนี้นะครับ ไปติดตามในซีรีส์ Kamen Rider Drive กันเอาเองนะครับ ไม่ขอ spoil นะฮะ โอเคครับ เราก็มาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เริ่มที่ DX Shiftcar tridoron นะฮะ มานี่เลยปึ๊บฟิว โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับเขาแปะไว้กันรอยนะฮะ ตรงนี้มันเป็นกระจกเงาครับผมอ่าฮะ ก็จะสามารถนำไปส่องหน้าได้นะครับ ผมไม่ส่องหน้าละฮะ โอเคนะฮะ ด้านล่างเป็น รหัส Shiftcar นี่หมายเลข Shiftcar แล้วก็รหัสนะครับ ตรงนี้เป็นสลักดึงออกแล้วจะเป็นเสียง ไม่มีเสียงนะครับ พูดให้ตื่นเต้นไปงั้นแหละครับผม ตรงนี้เป็นรางถ่านฮะ เวลาถ่านอ่อนถ่านใกล้หมดนะฮะหรือถ่านหมดก็เปลี่ยนเลยนะครับขันน็อตออกมาแก๊กๆๆแล้วก็ปิดฝาด้วยนะครับ ตอนเปลี่ยนถ่านเสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับกดตอนก่อนจะแปลงร่างนะครับ ก็คือ Fire All Engine นั่นเองครับผม นี่ตรงนี้เลยเขาเขียนว่า Drive หรือ Drive นั่นเอง โอเคครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มการใช้ skill นะครับของ Type tridoron นะครับ skill นี้จะเป็นการเปลี่ยนเซตยางครับ ครับเราก็มาลองเล่นกันเลยนะฮะ เริ่มที่การใช้ skill ก่อนนะครับ ดูว่าจะมีเสียงอะไรบ้างนะฮะ ลองกดดูครับ ครับผมก็ครบแล้วนะครับ มีทั้งหมด 7 แบบนะฮะ เดี๋ยวเราลองกดไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่าจะมีเสียงอะไรซ่อนอยู่ไหมนะฮะ กล้องโฟกัสนิดนึงครับ นี่ก็จะเป็นเสียงที่ซ่อนอยู่นะครับ เราจะมาลองกดปุ่มด้านล่างนี้นะครับ ก็คือ Drive นะฮะ เป็นการกดก่อนที่เราจะแปลงร่างเป็น Kamen Rider Drive ใช้ tridoron ครับ ก็คือ Fire All Engine นะฮะ ลองกดไปเรื่อยๆดูซิว่าจะมีเสียงอะไรไหมนะฮะ ไม่ต่างกันครับ ลอง3รอบดู ไม่ต่างกันเลยครับ ปุ่มนี้มีเสียงเดียว จริงเหรอ ไม่จริงมั้ง อันน่ะนี่เป็นเสียงที่ซ่อนอยู่นะครับผม โอเค ก็มาเริ่มเฮนชินกันเลยครับ เปิดสวิตช์ที่ DX Drive Driver ครับ
Start your engine!
มาลองใช้ skill กันครับ ท่าไม้ตายครับ
Full
โอเค ต่อมาเราจะมาใช้ skill กันนะครับผม มาเริ่มกันเลย
Nice drive.
โอเคครับลูกเล่นของ DX Shiftcar tridoron ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ คุณสามารถที่จะนำไปเล่นกับ DX ชิ้นอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mask Driver Brake Gunner Lupin Gunner หรือ Terra Ho หรือจะเป็น DX Shingo X ก็ได้หมดเลยนะครับ ถ้าคุณมีความสามารถที่จะใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าคันเนี่ยมันใหญ่พอสมควรเลยแล้วก็ยาวด้วยนะครับไอ้ใหญ่มันเท่าไหร่นะครับ ยาวนี่แหละมันจะใส่เข้าไปลำบากนิดนึงนะครับ คุณก็ต้องขันน็อตแกะออกหมดเลยฮะ แล้วก็เนี่ยเอาตรงเนี้ยแค่ส่วนแดงๆเนี่ยนะครับ ไปเสียบแล้วก็เล่น <laughs> นะครับ มันก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะ การ review ชิ้นต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ บอกก่อนนะครับว่าเด็ดเต็ดสวยครับ เด็ดก็คือของเด็ดครับ เต็ดก็คือ limited นะฮะ สวยก็คือสวยครับ you know โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
シフト tridoron で Fire All Engine 究極のパワーアップ Drive Type tridoron シフトカーが融合。ザブレイバー新たな力。ファイヤー飽きません。ピーポーセーバーさらに Attack 1 2 3 コージーキャンター。すべてのシフトカーの力で戦え。飽きません。デラックスシフトト Nice try.
ダブライ世界中が Drive Feeling high 目覚めるような始まる運命にはまだクリアはない All we need is drive.